แต้มนั้นเจ็ดต่อห้า ปริมเทคตัวขึ้นแล้วก็ตบเร็วลูกนี้เล่นเอาไต้หวันไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวครับ ดูนี่ครับความเก๋าของปริมอินทวงศ์ แปดต่อเจ็ดครับ ไต้หวันหนีไทยไปหนึ่งแต้มไต้หวันเสิร์ฟข้ามมา ปริมตบเร็วครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้ลูกนี้ของปริมถือว่าได้ผลทุกครั้งครับทำท่าเหมือนจะกระโดดขึ้นไปเซตแล้วก็เทคตัวหมุนแล้วก็ตบลงมาเลยครับศรีสาคร บุษบันพระแสงแก้วครับเสิร์ฟ แต้มของไทยตอนนี้ตามอยู่เจ็ดต่อสิบ โอ้โดนตบเร็วอีกแล้วครับปริมตบกลับไปคืนบ้าง แล้วก็เป็นแต้มของไทยครับ ดูครับ เอาหมายเลขห้าเข้ามาเสิร์ฟครับ สถิตสุดใจ ของไทยตามอยู่ครับตอนนี้เก้าต่อสิบเอ็ดตามอยู่สองแต้มปริมตบอีกแล้วครับ เด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้ เป็นการเทคตัวขึ้นแต้มของไทเปตอนนี้ตามขึ้นมาเป็นสองต่อห้า นี่แน่ครับปริมแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งแม่ลูกเมื่อกี้ตบไม่ลงต้องลูกนี้ครับเทคตัวขึ้นแล้วก็หมุนตัวตบเลย ไทยอยู่เจ็ดต่อสอง ลิขิตเสิร์ฟข้ามไปแล้วครับลูกยังอยู่ในแดนของไต้หวันเล่นเร็วมาครับ แก้บอลไป โอ้แล้วลูกนี้ปิมก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีอีกแล้วครับ เทคตัวขึ้นจากกลางสนามครับแล้วก็ตบเคาะข้ามไปลงที่ท้ายสนามครับ นักกีฬาประเภททีมซึ่งถือว่าเป็นประเภททีมทีมแรกของประเทศไทยครับที่มีโอกาสได้เข้าไปแข่งขัน ในกีฬาระดับโลกครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยนั้นนำอยู่สิบเอ็ดต่อสามครับโอ้ลูกนี้ตบลงไปสบายๆอีกแล้วครับ ดูครับ ขึ้นไปทำท่าจะเซตนะครับไม่เซตปริมตบ